เราเราสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับอันนี้นะครับเลยก็จะมาเปิดกรุนิยายวายกลายเป็นซีรีส์จากสำนักพิมพ์โรสให้กับทุกคนได้ดูกันจริงๆแล้วนะครับเลยนะเพิ่งมีโอกาสนะครับอ่านนิยายวายจากสำนักพิมพ์โรสเนี่ยได้ไม่กี่เรื่องเองนะครับเลยนะรู้จักผ่านนิยายวาย Cutie Pie นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อเล่นบอกเลยนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆนักเขียนนะครับถ่ายทอดผลงานออกมาได้แบบเคยลึกซึ้งกินใจความสัมพันธ์สีพาสเทลที่มีความน่ารักสุดๆและตัวของรูปเล่มเองนะครับเล่นว่าก็คือทำออกมาได้ดีทั้งตัวของ box set ก็เลยทำให้เลนเนี่ยมองหาว่าเฮ้ยนอกจากเรื่องนี้แล้วนะคะจะมีเรื่องไหนบ้างที่มีความน่าสนใจและเลนก็ไปเจออีกหนึ่งเรื่องเดี๋ยววันนี้นะครับก็จะมาเปิดกลุ่มให้กับทุกคนได้ดูกันว่าอีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นเรื่องอะไรแล้วก็ทั้งหมดที่เลนมีของสำนักพิมพ์โรสเนี่ยมีเรื่องไหนบ้าง มาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องที่เรนเพิ่งอ่านจบเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องเหมียวเอียอัพน้องเหมียวในห้องผมเรื่องนี้นะครับจะเป็นการ์ตูนวายแปลจีนแต่งโดยเธอเลยซีฮูแล้วก็แปลโดยฟังเฟยเรื่องนี้นะครับจะมีทั้งหมดสามเล่มด้วยกันบอกเลยนะครับว่าตัวของรูปเล่มน่ารักมากข้างในก็คือใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองจริงๆเพราะว่าภาพประกอบเออแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันลงตัวมากๆนะครับมีความละมุนสุดๆเป็นการเลือกใช้โทนสีที่เคยแบบละมุนแล้วก็มีความ soft จริงๆนะครับแบบโทนน้ำตาลต่างๆเนาะเรียนว่าเฮ้ยเนื้อหาข้างในเนี่ยชวนเขินแล้วก็มีความน่ารักแบบเต็มไปหมดเลยจริงๆนะครับแล้วก็เรื่องราวข้างในเนาะก็เป็นการดำเนินเรื่องที่เรียนรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเรียบง่ายแต่ก็มีอะไรที่แบบซุกซ่อนอยู่ให้เราเนี่ยได้ติดตามแล้วก็ค้นหากันต่อไปในเรื่องนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของตาซูเป็นนักเขียนโนเนมเนาะที่วันหนึ่งนะครับก็ไปพบแมวแล้วก็เก็บมาเลี้ยงวันหนึ่งเนี่ยแมวของเขานะครับก็กลายร่างมาเป็นมนุษย์แต่ว่าไม่สามารถซ่อนใบหูได้เขาก็เลยพยายามปกปิดจากที่ปกปิดก็ทำให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นแล้วก็เกิดเป็นความสัมพันธ์ต่างๆที่เกิดขึ้นบอกเลยนะครับว่าน่ารักมากๆทุกคนแต่ละเล่มนะครับก็จะมีปมต่างๆที่แบบเฮ้ยให้เราเนี่ยได้ไปหาคำตอบกันต่อไปนะครับบอกเลยว่าอ่านไปก็คือลุ้นไปด้วยแล้วก็ติดตามไปด้วยว่าเฮ้ยตอนจบของเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะระหว่างคนกับแมวมันจะลงเอยกันได้หรือเปล่าซึ่งจากที่เรนอ่านมาทั้งสามเล่มนะครับเรนว่าอาจจะไม่จบลงแค่นี้เพราะว่ามันเหมือนยังไม่จบเลยทุกคนมันเหมือนจะยังมีต่อนั่นเองแต่ละเล่มนะครับราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับทุกคนจะอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบห้านะครับเล่มแรกเล่มที่สองแล้วก็เล่มที่สามนะครับราคาจะอยู่ที่สามร้อยสี่สิบห้าบาทบอกเลยนะครับว่าตัวของรูปเล่มเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆแล้วก็ของแถมก็คือมีความน่ารักจริงๆอ่ะใครที่มองหาการ์ตูนที่มีความน่ารักแล้วก็รูปเล่มดีนะครับเรนว่าเรื่องนี้ก็คือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่มีความน่าสนใจมาก มาต่อที่เรื่องที่สองกันบ้างนะครับบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยโด่งดังมากๆนั่นก็คือจักรวาล Cutie Pie Series นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อโดยเรื่องนี้นะครับจะมีทั้งหมดสองเรื่องประกอบกันเนาะก็คือ Cutie Pie นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อแล้วก็ Nodding Babe ดื้อเฮียก็หาว่าซนแต่งโดยแบมแบมสองเรื่องนี้นะครับก็จะมีเนื้อหาที่คล้ายกันพูดถึงความรักต่างวัยนะครับที่พวกเขาเนี่ยถูกมั่นหมายกันตั้งแต่เด็กบางคู่ก็ถูกมั่นหมายกันด้วยความรักบางคู่ก็ผลประโยชน์ทางธุรกิจแต่พอพวกเขาโตขึ้นนะครับรู้ใจตัวเองเนี่ยพวกเขาก็รักกันด้วยใจจริงของพวกเขาจริงๆแล้วก็ตัวตนของพวกเขาเลยบอกเลยนะครับว่าเป็นความสัมพันธ์สีพาสเทลที่น่ารักมากๆในตัวของรูปเล่มนะครับก็คือน่าเก็บจริงๆอ่ะเลน่าเคยพูดถึงไปแล้วล่ะเนาะแบบแยกคลิปวิดีโอนะครับของแต่ละเรื่องแต่ว่ายังไม่เคยมาเปิดกูแล้วก็ box set เลยนะครับวันนี้เนี่ยก็เลยจะมาเปิดให้กับทุกคนได้ดูกันว่าเคย box set หน้าตาเป็นยังไงนะครับเน้นว่าคือน่าเก็บจริงๆนะครับการเลือกใช้โทนสีต่างๆเนาะมันมีความแบบดีต่อใจแล้วก็น่าค้นหามากๆคือแบบอ่ะดูแค่ตรงเนี้ยก็รู้สึกว่าพวกเขาแบบหล่อมากเออแบบฟินอะไรเงี้ยแล้วก็ข้างในนะครับก็คือหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นปกแรกนะครับเป็น Cutie Pie นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อแล้วก็ Nodding Babe ดื้อเฮียก็หาว่าซนข้างในก็จะมีของแถมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครจีบีแล้วก็ที่คั่นหนังสือนั่นเองราคาต่อชุดนะครับทุกคนอันนี้เขาอาจจะแยกเนาะเพราะว่ามันจะมีแบบซื้อแยกกันแล้วก็ซื้อแบบ box set นะครับเนี่ยอาจจะจำราคาแบบไม่ได้เป๊ะๆเนาะทุกคนจะอยู่ประมาณสามร้อยสี่สิบห้านะครับสำหรับเล่มนี้แล้วก็อีกเล่มนี้ก็คือสามร้อยสิบห้าบาทนั่นเองครับราคาก็อาจจะมีแบบส่วนลดต่างๆถ้าเกิดเราไปเจอแบบโปรโมชั่นเนาะก็มีอยู่เรื่อยๆนั่นเองครับบอกเลยว่าใครที่แบบชอบเรื่องนี้นะครับหรือว่าการเก็บแบบ box set เนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับที่น่าสนใจแล้วก็น่าเก็บมาก เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับเรื่องต่างๆนะครับที่เรนาได้พูดถึงไปนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับจากสำนักพิมพ์ Rose เรนเชื่อว่ายังมีนิยายอีกหลายเรื่องมากๆนะครับแล้วเราไปอ่านแล้วก็ทำความรู้จักพวกเขาถ้าเกิดในอนาคตนะครับได้เจอเรื่องไหนที่น่าสนใจเนี่ยก็จะมารีวิวกับทุกคนได้ดูกันสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนอาจจะชอบคลิปวิดีโอนี้ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เรนด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาดูเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะบ๊ายบาย